เห็นหนาๆอย่างนี้ เป็นกระดาษหนา หน้า มีทั้งหมด ห้าร้อยห้าสิบ หน้ากระดาษ ไม่ใช่ปกแข็ง ถ้าปกแข็งก็จะหนักกว่านี้ อันนี้เป็น พจนานุกรม ภาษาอังกฤษไทย และ ด้านหลังจะเป็นไทยอังกฤษ และยังมีภาคผนวกอีก ถึงได้หนาขนาดนี้ เขาบอกฉบับทันสมัยและสมบูรณ์ที่สุด แต่มาถึงชั่วโมงนี้ก็ มี ผู้ที่ออกมา ใหม่กว่านี้ก็น่าจะมีแล้ว เพราะว่าอันนี้พิมพ์เมื่อปี สองพัน ห้าร้อยห้าสิบเอ็ด พิมพ์ สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ใครจะเป็นผู้ใช้ อย่างนี้ อันนี้เราจะไม่เรียกว่าหนังสือแล้วนะ เพราะว่าถ้าหนังสือนี่ก็คือ อ่าน ทั้งเล่ม อ่านได้ทั้งเล่ม แต่อันนี้เป็นสำหรับค้นคว้าหาคำศัพท์ แต่บางคน จะอ่านและจำคำศัพท์ก็ได้ อ่านอ่านไป ก็เอาไว้ จริงๆก็เอาไว้ค้นคว้ามากกว่า เขาบอกว่ามีคำถึงแสนหกหมื่นคำ ถ้าเป็นศัพท์อังกฤษไทย ถ้าเป็นศัพท์ไทยอังกฤษก็คือ สามหมื่นห้าพัน คำ เนี่ยอัดแน่นไปเลย อัดแน่น ด้วยสำนวนรูปประกอบและภาคผนวกเสริมความรู้ ในหน้า ก็จะมีลักษณะอย่างนี้ มี อินเด็กซ์ มีดัชนี มีครบ สูตรในการทำหนังสือ อย่าง อย่างนี้ อัดแน่น ใช้กาว อัดแน่น ก็ขาดยาก สิ่งที่ขาดไม่ได้หนังสือนี่มันจะต้อง บอกหน้า ส่วนนี้ก็ หมายความว่าอย่างเนี้ย ก็ถ้าเป็นในนี้ก็จะบอกว่าอันนี้เป็น ชุดตรงนี้ก็คือ จะเป็น P ทั้งหมดเนี่ย อย่างเนี้ยเป็น P ถ้าตรงนี้เนี่ย อันนี้เปิดดูหน้าแรกก็จะหน้าไหนก็จะทราบ อันนี้เป็น อักษร C ทั้งหมด ด้านหลังหลัง ติดราคาไว้ด้วย ราคา ห้าร้อยเก้าสิบห้าบาท ถ้าพิมพ์จำนวนมาก ก็ถือว่า ราคาไม่แพง ถ้าพิมพ์จำนวนน้อย มันก็จะต้องแพงกว่านี้